แกก็ให้ฟิล์มนอนบนเตียง มีการนำผ้าขาวบางอะค่ะมาคลุมตัวไว้ค่ะ เป็นอาวุธมีดอะค่ะ มาถูบริเวณตั้งแต่ศีรษะลงมาค่ะ อีกมือค่ะ มากดโดนหน้าอกจนโดนอวัยวะเพศค่ะ แกก็นำลูกกาล็อกอะค่ะ มาวนถูลงมาเรื่อยๆ จนถูบริเวณหน้าอกฟิล์มค่ะ แกก็เอามือล้วงเข้ามาในแขนเสื้อค่ะ แล้วก็เอาไปดม
อุ้ยตายคุณยินดีจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้เราฟังใช่ไหม
ยินดีค่ะ
ยินดีนะฮะโอเคแต่อันไหนถ้าเกิดเล่าไปแล้วเนี่ยมันไปกระเทือนความรู้สึกคุณหรือว่าไปตอกย้ำความรู้สึกไม่ต้องเล่านะครับ
ค่ะ
เขารู้ชื่อลุงสนมใช่ไหม
ค่ะ
ไปรู้จักได้ยังไงครับ
รู้จักตามสื่อโซเชียลในทีวีแล้วก็ในช่อง YouTube อะค่ะ
เขาทำอะไร
ตอนนั้นเป็นกู้ภัยแล้วก็เป็นสัปเหร่อด้วยผ่าศพแฟนเนี่ยมีอาการแปลกๆแล้วก็เพื่อนหรือว่าญาติผู้ใหญ่คนรอบข้างตามพิธีโบราณโบราณเขาก็บอกว่าหรือว่าเราจะลองรักษาทางสิ่งที่มองไม่เห็นดู
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะอาการแปลกๆของแฟนคุณคืออาการมันเป็นยังไงไหนบอกสิ
ค่ะเขาก็จะมีอาการแบบ เหมือนสลึมสลืออยู่ดีๆเขาก็อยากจะนอนตลอดเวลาค่ะเคยหาหมอทุกทางเลยค่ะหนูพาไปจนสุด
สลึมสลือ
จุดประสงค์หลักๆเลยคือจะให้แฟนนั้นลองอาบน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์ดู
ครั้งแรกไปที่บ้าน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
พาแฟนไปด้วยไหม
ไปด้วย
ครั้งแรกพาแฟนไปด้วยนะ
ค่ะ
โอเคตอนแรกลุงเขาบอกเลยมาว่าแฟนเราเป็นอะไร
เนี่ยโดนของหนักมานะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่บอกก็ต้องรู้เคยเห็นมาก่อนพวกเองมันยังเด็กยังเล็กเพิ่งจะเกิดไปรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จะพูดแบบนี้
ค่ะแล้วก็แบบเขาก็ไปถือมีดออกมาขู่จ่อที่คอ
คอใคร
แฟนหนูก็บอกว่าโอเคงั้นก็ให้แฟนมาอาบหนูเลยว่าอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าอาบต้องอาบคู่ไม่งั้นเขาก็ไม่อาบให้พวกเองคือครั้งแรกยังไม่ได้ทำอะไรนะคะพอไปถึงบ้านอ่ะคุณลุงก็เดินมาที่รถเลยเขาก็จะมาสำรวจว่าเราพาใครมาบ้าง
นะ นี่คือครั้งที่สองนะ
ใช่วันที่จะไปอาบ
ในห้องน้ำของคุณของแฟนคุณอาบตรงนี้หรือยังไงหรือห้องน้ำเดียวกัน
ที่คอกกั้นกลางแจ้งทุกคนใช้ที่นั่นอาบเหมือนกันหมดห้องดอกแก้วก็ใช้อาบเหมือนกันหมดแต่คุณลุงจะทำให้ทีละคนค่ะ
ห้องดอกแก้วคืออะไรห้องดอกแก้ว
ตอนนั้นคุณลุงมีการขนานนามว่าเป็นห้องที่ใช้ผ่าศพผีตายทั้งกลม
อันนี้นะคุณอาบที่ไหน
พอเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วปุ๊บไม่ได้ถอดชุดชั้นในเขาก็ให้ไปถอดก็ถอดออกแล้วหนูก็มัดผ้าถุงอ่ะ2 ทบทีนี้ เขาก็บอกว่าให้ไปทำน้ำมนต์ก่อน เขาก็จะบอกว่ามีค่า ไหว้ครูค่าทำของคนละค่าอาบน้ำมนต์คนละ200ขั้นตอนการทำน้ำมนต์จะตั้งทำบริเวณข้างๆห้องดอกแก้วการทำน้ำมนต์ก็คือเหมือนเป็นการยกพานไหว้ครูของเขาแล้วก็ใช้ลูกที่เขาเรียกว่ากาล็อกกลิ้งกลิ้งไปตามตัวคราวนี้เขาก็ให้หนูยกขาขึ้นทั้งสองข้างไปพาดที่ขาของคุณลุงก็ได้มีการทำสอด
อืม
เอามือนะคะทำในลักษณะคล้ายๆหมอสูตินรีเวชตรวจภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเขาก็พิสูจน์กลิ่นนะคะเขาก็บอกว่าหนูมีวิญญาณผีร้ายกลิ่นเหม็นเน่าแบบซากศพเลยโดนของหนัก
อืม อืม
จากแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พิสูจน์ยังไงอะ
ดมค่ะ เขาก็เอามือเขาออกมาแล้วทีนี้ก็ได้เอาลูกกาล็อก
อันนี้ใช่ไหม
ถูกค่ะเขาก็บอกว่าอันนี้มันจะช่วยดึงสิ่งที่ไม่ดีออกแล้วก็จะใส่สิ่งดีๆเข้าไปแทนเขาก็เริ่มด้วยการเอามากิ้งกิ้งครึ่งบนหน้าผากหนูแล้วก็กิ้งมาตามตัวผ่านหน้าอกแล้วก็เอามายัดเข้าไปในช่องคลอดค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็เอามาจุ่มใส่ขันน้ำมนต์แล้วก็ประกบด้วยมีดหมอเจ็ดป่าช้าเขาอะค่ะก็ทำปลุกเสกน้ำมนต์เท่านั้นแหละค่ะขั้นตอนการทำน้ำมนต์ก็เสร็จจากนั้นก็เดินไปอาบน้ำมนต์ที่กลางแจ้งคุณลุงเขาก็เดินมาแล้วเขาก็บอกว่าถอดมันจะดีเหรอคะมันเป็นที่โล่งแจ้ง จะมาพูดมากเลยนะอยากหายไหมล่ะเดี๋ยวมีดฟันปากซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตาย
เขาก็ใช้ปลายมีดเขี่ยผ้าถุงลงผ้าถุงก็กองไปอยู่ข้างล่างแล้วแกก็จะใช้ปลายมีดเขี่ยตามซอกหูเขี่ยตามเส้นผมแล้วก็เขี่ยไปตามตัวตามอะไรที่คิดว่าเราจะ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ซ่อนอะไรได้จากนั้นก็ให้หนูนั่งลงที่เก้าอี้แล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์ที่ไปทำมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ทีนี้เขาก็บอกว่าให้ดื่มให้ได้เยอะที่สุดหนูก็แบบว่าเห็นสิ่งแปลกปลอมปฏิกูลอยู่ในขันน้ำมนต์เยอะหนูก็เลยดื่มไม่ลงเช่นขนค่ะหนูก็แปลกๆแล้วมันเหมือนผมเนี่ยค่ะแต่มันหยิกจากนั้นก็เอาน้ำมาราดหนึ่งทีพอถูสบู่พอมันเป็นเมือกๆเป็นฟองคุณลุงก็จะใช้มีดหมอเจ็ดประชาขูดไปตามร่างกาย
หมายถึง อืม อืม
หนูก็ถามว่าทำแบบนี้มันเจ็บอะค่ะ ไม่ต้องทำได้ไหมคะหนูไม่ต้องเอาออกเยอะเขาก็บอกว่าอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวมีดบาดเพราะว่าหนูก็เริ่มดิ้นมันแสบ
แล้วก็เปลี่ยนผ้าถุงก็น่าจะจบพิธีแล้ว
ยังค่ะคือเขาให้หนูอาบ6 รอบเช้า3บ่าย3ทั้งแฟนคราวนี้ก็พอหนูก็ไปเปลี่ยนผ้าถุงผืนใหม่ในห้องน้ำระหว่างที่หนูไปเปลี่ยนแฟนก็คือสลับกันไปทำน้ำมนต์แล้วก็ไปอาบที่กลางแจ้ง
อืม
พอคุณลุงอาบให้แฟนเสร็จ มาบอกหนูว่าหนูเปลี่ยนผ้าถุงเสร็จเขาก็มาบอกว่า มันไม่ออกนะยังไงก็ต้องเข้าห้องดอกแก้วเป็นห้องที่หนูปฏิเสธมากเพราะว่าหนูห่วงเรื่องความสะอาดหนูไม่กล้าเข้าไป
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องที่เขาผ่าศพ
ค่ะ
เขาผ่าศพตายทั้งกลม
ค่ะ
อืม
ก็ขอว่าไม่เข้าไปไม่ได้หรอคะเขาก็จะสะกดจิตเราตลอดค่ะว่าไม่อยากแฟนหายหรอหนูก็มาชั่งใจในไม่กี่เสี้ยววินาทีว่า ดีกว่าเรากลับไปร้องไห้ทุกข์ใจว่าเธอเป็นอะไรของเธอกันแน่อะไรเงี้ยค่ะพอ ก็ไปก็เหมือนเดิมค่ะเขาก็ให้ถอดผ้าถุงทีนี้เขาก็บอกให้หนูขึ้นไป บนเตียงขึ้นไปนอน
อันนี้ป่ะ
ใช่ค่ะเป็นอ่าง
เตียงนี้นะ
ค่ะเขาก็บอกให้นอนหนูก็นอนให้นิ่งที่สุดจะได้เสร็จเร็วๆเขาก็ว่าอย่างนี้แล้วก็ใช้น้ำค่ะราดทั่วตัวก่อนแล้วก็ใช้ครีมน้ำมาถูตัวโดยเน้นที่ช่องคลอดอะไรเงี้ย
อ่า
แกเอื้อมไปหยิบใบมีดโกนที่อยู่บนหิ้งหนูก็เหลือบเห็นว่ามันเป็นสนิม <laughs> หนูก็ไม่รู้จะหาเรื่องอะไรก็เลยบอกว่า เดี๋ยวคุณลุงมันเป็นสนิมแล้วนะคะเดี๋ยวคือเขาก็ทำความสะอาดจนเกลี้ยงหมดจดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือโกนให้เรา
ทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะ
โอเคหลังจากนั้นเนี่ยมันมีครั้งที่สามเหรออาบน้ำมนต์เนี่ย
ค่ะแต่รอบที่3นี้ไม่ได้ทำอะไรมากอะค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าของไม่ดีมันลดลงแล้วเหมือนกับว่ามันออกเริ่มจะหมดแล้วแต่ว่า มีความสังเกตว่าคุณลุงเริ่มกล้าที่จะจับเนื้อถูกตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ซึ่ง หนูก็รับไม่ได้มันแปลกประหลาดแล้วก็มันเป็นค่านิยมที่หนูไม่เคยเจอคืออายุก็ปูนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจเข้าไปบอกคุณลุงดีๆไปกล่าวลาดีๆบอกว่า คุณลุงคะหนูเข้าใจในศาสตร์แล้วก็วิธีการรักษาคุณลุงเนาะคุณลุงเอาไว้ทำให้คนที่เขาชอบมาเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมตรงนี้มาก ดีกว่า
อืม
หนูขออาบเท่านี้ก่อนเพราะว่าหนูต้องแบบรีบไปแล้วอะไรเงี้ย อะไร มึงคิดอัปปีแบบคุณหญิงคุณนายระดับเมียผู้กงผู้การในพลในพันคือยังมาให้ จะจับนู่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ย
เมียในพลด้วยเหรอ
ค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะทำให้ผัวมึงไปมีเมียน้อยค่ะก็จะทำให้หนูไปเป็นแบบไปขายตัวคือไม่มีใครเอาให้มันเปื่อยทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย
เขาบอกเขาอย่างเขาจะทำพิธีอย่างแช่งให้อย่างนี้
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้หนูแบบเยี่ยวไม่ออกหนูก็เยี่ยวให้เขาดูเลย
หนูเยี่ยวโชว์เลย ให้เห็นเลยว่ากูเยี่ยวได้อย่างเงี้ยเหรอ
หนูเดินเลี้ยวลาดทั่วบ้านเขาเลย
ต่อต้านให้ดูเลย
ก็คนปวดเยี่ยวอะค่ะ
โอ้โหเฮ้ยน้องก็ไม่ธรรมดาน้องก็ลุยเหมือนกันนะ
ก็ให้ดื่มน้ำมนต์ขนาดนั้น
คุณพร้อมพูดไหม
พร้อมค่ะเขาก็พาเราไปตรงที่ทำน้ำมนต์ไปนั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะแล้วก็ จับเราแบบเอาขาขึ้น เอา
อ๋อเอาขาพาดไปที่ขาเขา
ละ ใช่แล้วเขาก็เอาไอ้ลูกนั้นอ่ะคืออันเนี้ยเขาจะเอาลูกนั้นมาวนเฉยๆ
ลูกกระล็อก
ใช่แล้วก็
ลูกกระล็อก
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
เอาไป วน
เขาก็เอานิ้วแหย่เข้าไปเลยหนูก็ร้องว่าอุ้ยเขาก็ให้เราอ่ะไปอาบน้ำมนต์กลางแจ้ง
อืม
ก็ตอนไปอาบก็คือ เราก็ถือผ้าไปแล้วก็นั่งบนเก้าอี้แล้วทีเนี้ยเขาก็เอาเขาเรียกอะไรนะใบไอ้ที่เขาจุ่ม นั่นทั่วตัวแบบ
ก้านมะยม
ใช่ใช่
ใบมะยม
ก็ลูดใช่ค่ะลูดตั้งแต่หัวลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใบมะยมใช่ไหม
ใช่เป็นมัดมัดแล้วเขาก็มีมีดไปด้วยนะก็คือแล้วเขาก็ เอาน้ำมนต์ราดเราก่อนแล้วก็หลังจากนั้นน่ะ เขาก็เริ่มเอาน้ำแล้วทีเนี้ยเอาน้ำราดใช่ไหมคะผ้าถุงมันก็ มีน้ำหนักเราก็ดึงเขาก็ดึงลงเราก็ดึงขึ้นยื้อกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
คือแบบคือเราตกใจอ่ะแล้วเราไปคนเดียวแล้วคือตอนนั้นคือแบบ ทำอะไรไม่ถูกอ่ะก็คือแบบอะไรวะเนี่ยแล้วคือแบบ พอเหมือนดึงยื้อไปยื้อมาจนเขาบอกปล่อยเดี๋ยวมีดบาดมึงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคมนะอะไรแล้วหลังจากนั้นคือเขาก็แบบ เอามีดอ่ะขูด ทุกส่วนของร่างกายเราเลย
อืม
เขาก็พาเราเข้าห้องดอกแก้ว เข้าไปแล้วก็ทีนี้ก็ให้เราขึ้นไปนอนสติตอนนั้นคือกลัวเขาอย่างเดียวเพราะเขาบอกว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวปาดคอซะหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาเหมือน พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะเราเกรงเรา
กลัวนะ
ยื้ออ่ะเราสู้
อืมอืม
จนเราก็กลัวแล้วเขาก็ให้เรานอนคว่ำแล้วเขาก็ใช้มีดขูดทั่วตัวไปจนเท้าคือแบบ ทุกจุด แล้วพอเสร็จใช่ไหมคะอันเนี้ยน้องเขาได้คลุมผ้าใช่ไหมแต่ของหนูอะไม่ได้คลุมก็เสร็จปุ๊บก็ใส่ผ้าถุงแล้วก็ จะออกเขาก็ยืนอยู่หน้าประตู หันหน้ามาแล้วเขาก็ดึงหนูไปกอดแล้วก็หอมแก้มสองข้าง
โอ้โหอันนี้ชัดเลย
เออ จังหวะหมอว่าคนที่บ้านโทรมาตามพอเห็นเราออกไปนานเพราะว่าหนูไม่เคยหายไปไหนคนเดียวนาน
อืม
หนูก็เลยอ้างว่าอ๋อ พอดีที่บ้านโทรตามมาค่ะหนูต้องกลับเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ทำท่าไม่พอใจหลังจากนั้นก็เลือกที่จะไม่รับรู้เรื่องของเขาอีกเลยไม
ไม่ดูไม่เห็นไม่อะไรเลย
่เอาเลยเพราะว่ามันจิตตกมากมันแบบ
โอเค
คือเราเข้าใจการที่คนโดนล่วง ละเมิดหรือว่า
อนาจาร
จากคนที่ไม่รู้จักอ่ะ
อืม
คือจะบอกว่าเราไปอ่ะเราไม่ได้คิดว่ามันจะถ้าเรารู้ว่ามันมีพิธีแบบนี้ไม่มีใครทำหรอก
และอีกอย่างที่ผมโกรธมากไอ้เปรตเนี่ย
อ๋อ ทำไมอ่ะ
มันอ้างกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งว่าหมอปลาเคยไปหามัน
ไปขอวิชา
ผมใช่ไปหามึงทำ
เขาบอกมีเสียงนะ
มีเสียงด้วยพี่โยม
เอาลองฟัง
หมอปลาก็มาแล้วก็ไอ้ มาเยอะไอ้เนี่ยองค์เนแอร์พวกสุรินทร์มาเยอะแยะอาจารย์พวกอาจารย์ดังๆมา
มีตะป่องมาคนเดียว ป่องกระพลนะ เออโอ้นานหลายปีแล้ว เนนแอร์มา
เคยไปไหม
ไม่เคยไปและไม่รู้จักมาด้วยไอ้เปรตเนี่ย
อาจารย์คุณหรือเปล่า
พี่หนุ่มได้สาบานเลยผมไม่เคยมีอาจารย์ ไปเนี้ยที่เอามือไปจกหอยคนเนี่ยแล้วไปมีโกนหมอยเขาเนี่ยไม่มีหรอก
อุ้ยตายแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่แล้วก่อนแล้วคือเขาไปถึงไปเอาไปอ้างเพื่ออะไรเพื่อให้ความน่าเชื่อถือ
นี่ไงพอมันมีคนดูช่อง YouTube ปั๊บไอ้บางคนที่มันศรัทธาพี่หนุ่ม <laughs> เฮ้ยขนาดหมอปลาจะไปหามันอาจารย์มาเลยมันก็คนก็เกณฑ์กันไปหาพี่หนุ่ม
น้องแผ่นฟิล์มนะครับเป็น ผู้สื่อข่าวของทางช่อง8เนอะ แผ่นฟิล์มเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องครับทำไมถึงอยู่ดีๆไปแจ้งความแล้วก็ไปจับทางสัปเหร่อคนนี้แผ่นฟิล์มลองเล่าซิมันเกิดอะไรขึ้นลูก
ค่ะ รับการร้องเรียนมาจากผู้เสียหายค่ะ แล้วก็เหมือนหน้าที่เราก็ไปลงพื้นที่จริงๆ แล้วพอไปถึงอะค่ะ ก็อยากเหมือนมีการพบกับทางด้านของลุงสนม จะขอเข้าไปดูห้องที่เกิดเหตุก็คือห้องดอกแก้วค่ะ แต่จากการพูดคุยอ่ะแกก็มีการแจ้งว่าเข้าไปเฉยๆไม่ได้ต้องทำพิธีนะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะตัวหนูไม่ได้มีอาการอะไร แต่แกก็พยายามมาถูกเนื้อต้องตัว แล้วก็แจ้งว่าเนี่ยต้องมีอาการเดี๋ยวแกทำพิธีให้ฟิล์มก็เลยบอกว่ามีปวดหลังนิดหน่อย แกก็เลยบอกว่าเนี่ยปวดหลังเนี่ยหายแน่นอนเดี๋ยวไปทำพิธีกับแก รับรองหายเป็นปลิดทิ้ง หลังจากนั้นฟิล์มก็เลยเหมือนเข้าไปที่ห้องดอกแก้วค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนที่เข้าไปอะค่ะ มีพี่ช่างภาพอะอยู่กับฟิล์มตลอดนะคะ เพราะว่าแกก็รู้ว่ามันมีการถ่ายอยู่ แกก็ให้ฟิล์มนอนบนเตียง มีการนำผ้าขาวบางอะค่ะมาคลุมตัวไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็รู้สึกเป็นอาวุธมีดอะค่ะ มาถูบริเวณตั้งแต่ศีรษะลงมาค่ะ แล้วก็มาจ่อที่คอฟิล์ม
ภาพที่ปรากฏอยู่บนจอภาพเนี่ยนะเป็นภาพของแผ่นฟิล์มที่เอาผ้าขาวคลุมหน้าถูกไหมลูก
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
แล้วหลังจากนั้นก็นำอีกมือค่ะ มากดที่ร่างกายเรา ซึ่งตอนนั้นอ่ะมีการกดโดนหน้าอก แล้วก็ ลงไปข้างล่างจนโดนอวัยวะเพศค่ะตอนที่ในห้องอ่ะฟิล์มยังไม่เห็นลูกตุ้มเหล็กก็เลยขอแกดูตอนนั้นว่ามีลูกนั้นอยู่ไหมแกก็เลยเอามาให้ดูแล้วแกก็เลยให้ฟิล์มนั่งบนเก้าอี้ตอนนั้นเหมือนเราก็นั่งรอเราก็ไม่รู้แล้วแกก็เดินมาแล้วก็นั่งบนแคร่ตรงข้ามฟิล์มอะค่ะแล้วจังหวะนั้นแกก็นำลูกกาล็อกอะค่ะมาวนบริเวณศีรษะแล้วก็ถูลงมาเรื่อยๆจนในภาพอะเหมือนจะเห็นว่าถูบริเวณหน้าอกฟิล์มอะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ถูลงไปจนโดนอวัยวะเพศแล้วก็ลงไปข้างล่างเราเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเราก็เลยเดินออกมาข้างนอกแล้วจังหวะที่พี่ช่างภาพเขาถ่ายอยู่ข้างนอกอะค่ะฟิล์มเหมือนยกแขนนะคะแล้วจังหวะยกแขนที่ชี้ไปให้พี่เขาถ่ายฝั่งซ้ายแกก็เอามือล้วงเข้ามาในแขนเสื้อค่ะ
เขาเรียกลูกกระล็อก อืม อุ้ยตาย
แล้วก็กดเข้าไปที่หน้าอกฟิล์มแล้วก็เอาไปดม
อุ้ยตาย
แล้วใช่จังหวะนั้นคือฟิล์มตกใจแล้วฟิล์มก็เอ้ยเหมือน ทำอะไรอ่ะประมาณนั้นแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยดมพิสูจน์กลิ่นว่าฟิล์มอ่ะต้องไปแก้ผ้าอาบน้ำนะต้องไปถอดเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวแกกำจัดให้หมดเลยอวัยวะเพศจะได้หอมหวานพอฟิล์มเดินมารอที่จะขึ้นรถแกก็เหมือนเดินตามมาค่ะจังหวะนั้นน่ะมันก็
เออ
เกิดขึ้นเร็วอะค่ะแกก็มือล้วงเข้ามา จากข้างหลังฟิล์มอะค่ะล้วงเข้ามาในเสื้อโดนตะขอเสื้อในแล้วก็ลูบลงไป
อืม
แล้วก็เอาไปดมอีก
อุ้ยตายไปแจ้งความเป็นยังไงบ้างครับทางตำรวจว่ายังไงบ้าง
เบื้องต้นนะคะก็หลังจากมีการแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเมื่อคืนนะคะก็มีการสอบปากคำฟิล์มแล้วก็ พยานบุคคลก็จะเป็นพี่ช่างภาพแล้วก็ผู้ช่วยที่ไปกับฟิล์มแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการนำตัวของคุณลุงมาสอบปากคำร่วมด้วยค่ะแล้วก็เห็นว่าตอนนี้ก็มีการดำเนินคดีแล้วก็ส่งศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับตัวหนูเองคิดว่า ในมุมของตัวสัปเหร่อคนนี้เขาเจตนาเลยไหมหรือเขาคิดว่าหรือว่ามันเป็นการแค่ว่าเป็นวิชาของเขาที่เขาต้องทำแบบนี้เองหรือหนูมองว่ามันคือการฉวยโอกาสเลยเป็นการตั้งใจที่จะทำเลย
หนูมองว่ามันคือการฉวยโอกาสแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะค่ะเพราะว่าบางจังหวะมันไม่ได้เกี่ยวกับในการทำพิธีเลยค่ะพี่หนุ่ม
อย่างเงี้ยเขาจะอ้างได้ไหมว่าอ้าวก็เราไปขอเขาทำข่าวเองนี่แล้วอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ได้ไหม
อ้างไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นการกระทำความผิดอาญาฐานอนาจารชัดเจนครับเพราะว่าการอนาจารก็คือการจับเนื้อต้องตัวแล้วก็การมีจิตเจตนาที่จะจับแล้วก็
ครับ
โดยวิธีการใดๆก็แล้วแต่แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายกับตัวผู้หญิงครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะอ้างไม่ได้ครับส่วนเรื่องที่บอกว่าจะไปทำพิธีนั้นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นอีกความผิดหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อไม่เกี่ยวกันด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
มันแยกกันนะฮะ
แยกกันครับเพียงแต่ว่าน้องนักข่าวเนี่ยเขาไม่มีเสียค่าตอบแทนไม่เหมือนกับ
ครับ
8-9 คนที่จะมาร้องหรือเป็นร้อยคนที่จะมาร้อง
อืม
ที่ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยมันมี2ฐานความผิดแต่ว่าของน้องเนี่ยผิดฐานอนาจารผิดอยู่แล้วครับ
อืม
ก็คือโดยหลักเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปจับเนื้อต้องตัวใครได้โดยพลการอยู่แล้ว
เอาไงต่อหมอปลา
คือเอาไงต่อตอนนี้มันมีผู้เสียหาย ติดต่อมาเยอะมากเลยพี่หนุ่มตอนนี้หลายร้อยพี่หนุ่ม
เหรอ
เขามาทำมาเป็นสิบสิบปีอะ
ข้อต่อสู้เดียวของแกก็คือว่าแกอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์ให้เพื่อบำบัดอะไรต่างๆแกอ้างได้แค่นั้นครับซึ่งในคำพิพากษาฎีกาที่ผมอ้างเมื่อกี้นะครับอ้างไม่ได้เลยครับศาลไม่เชื่อ
คือจะอ้างว่าเขามาขอให้ทำเองก็ไม่ได้เพราะไปเก็บตังค์เขา
ถูกครับมีค่าตอบแทนแล้วก็
โดน ไอ้ตรงเนี้ยสารตั้งต้น
ทำไม่ได้จริงอย่างที่แกโฆษณา
ตอนนี้รวบรวมผู้เสียหายให้เยอะที่สุดเลยแล้วก็เอาผู้เสียหายเนี่ยไป ที่บิ๊กเต่าอีกครับ
ครับ
ครับ
เพราะจะปล่อยให้ ไอ้เปรตเนี่ยมาลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกเมื่อวานผมก็บอกบิ๊กเต่าว่าแนะนำมันนะให้ไปตายซะจะได้จบๆคดีเนี้ยเพราะถ้ามันยังอยู่มันก็หาวิธีการหลอกลวงคนได้อีกครับ